สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องดูพระ .com นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็ได้พระมาหนึ่งองค์ครับ เป็นพระองค์ที่ค่อนข้างหายากครับ เพราะว่าพระองค์นี้ก็ เก่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าคือพระอะไร เนี่ยครับก็ วันนี้นะครับ ผมได้เช่าพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านปี2524กันมานะครับ ก็นี่ครับ จะเป็นพิมพ์กลางนะครับ ก็ ปี24นะครับเนื้อว่านนะครับจะสร้างมา ประมาณ4พิมพ์ครับ ก็3พิมพ์แรกก็จะมีเป็น พิมพ์พระรอด พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์กลางนะครับ แล้วก็ อีกพิมพ์นะครับก็เป็นพิมพ์ที่สร้างน้อยสุดนะครับ ก็คือพิมพ์กรรมการครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมครับ ก็สร้าง 2,000 องค์ครับ พิมพ์กรรมการสร้าง 2,000 องค์ แต่วันนี้นะครับผมได้มาเป็นพิมพ์กลางนะครับ ก็ พิมพ์กลางนะครับจะเป็นพิมพ์ที่สร้างเยอะสุดนะครับ แต่ก็ราคาก็สูงกันครับ แต่ก็ยังสู้อีกพิมพ์ก็ยังสู้พิมพ์อื่นไม่ได้นะครับ ครับก็ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันครับ ผมจะมาสอนดูนะครับว่า พระนะครับตำหนิมันมีอะไรบ้างนะครับ ตำหนิของพระนะครับ พระรุ่นนี้นะครับจะเป็น มวลสารนะครับ จะเป็นแร่ๆครับ เนี่ยครับดูครับว่า มวลสารของพระนะครับ จะเป็น แร่ๆขึ้นมาเยอะนะครับ เห็นไหมครับ พวกเงาๆนะครับ เนี่ยครับเงาๆเต็มไปหมดเลยครับ ต้องลองมองด้านหลังครับว่าแร่จะเยอะมากครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ พวกมวลสารพระแร่จะแน่นมากครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ พวกเงินเงิน เหลืองๆนะครับเนี่ยครับ คือพวกแร่ครับ มวลสารก็จะมีประมาณนี้ครับ มาครับต่อไปเรื่องตำหนิพระนะครับ พิมพ์กลางนะครับ จะมีตรงใบบัวนะครับ จะมี9ครับ จะมี9คู่ครับ เนี่ยครับ จะมี9คู่ครับ ใบบัวจะมี9คู่ นะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีก ตำหนิหนึ่งครับ ก็คือพระต้องคมครับ แล้วก็พิมพ์กลางครับ ตรง จีวรนะครับ จะคมครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบ จะมีริ้วจีวรจะมี3จะมี3ชั้นนะครับ ข้างๆเนี่ยครับ เห็นไหมครับ แล้วจะมีพวก ผงมวลสารครับสีน้ำตาลครับ เนี่ยครับจะมีผงมวลสารสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ นี่ครับแล้วก็ข้างๆพระจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับข้างๆพระจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาดูใต้พระกันครับ ใต้พระนะครับ ตัว แบบ ตัวตรงๆนี้ครับใต้พระครับจะต้องมีการแบบ ขั้นกลางที่คมๆนะครับ แบบนี้ครับ จะมีขั้นกลางที่คมๆครับ จะมีขั้นกลางที่แบบคมๆมากเลยครับ ต่อมานะครับก็มาดูข้างๆพระนะครับ ข้างๆพระครับเห็นว่ามันจะมีรอยเหมือนแบบ รอยราวข้างๆครับมันไม่ใช่รอยร้าวนะครับ ปี24จะเป็นแบบส่วนใหญ่ครับการแบบเอาพิมพ์แบบการกดพิมพ์หรือการ เอาพระออกมาจากพิมพ์นะครับก็จะมีพวกแบบ รอยร้าวข้างๆตามแบบนี้อยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติครับก็พระไม่เป็นไรครับยังไม่แตกยังไม่ร้าวครับก็เป็นเรื่องปกติของ ว่าน24ครับเนี่ยครับ จะมีพวกแบบรอยร้าวข้างๆมันเป็นการแกะบล็อกแกะพิมพ์นะครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับ นี่ครับแล้วก็มาดูหูพระนะครับ หูพระก็จะมีแบบเป็นแบบนี้นะครับหูพระ จะเป็นแบบเหมือนโค้งๆลงมานะครับ นี่ครับดูหูพระครับ นี่ครับสังเกตว่าพระจะล่ำแล้วก็คมนะครับ สำหรับคนไหนสนใจเช่านะครับก็ สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่บ้านเขียวครับขอบคุณครับ